สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะพามาริดใบผักหวานป่านะครับ เห็นไหมครับนี่ ใบผักหวานป่าที่ดกๆแบบนี้นะครับ เราต้องริดใบนะครับ ถ้าเราไม่ริดใบเราก็จะไม่ได้ยอด ของผักหวานป่าอ่อนๆแตกออกมาใหม่นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องมาริดใบนี้ออกนะครับ เพื่อว่าจะให้ผักหวานแตกยอดนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาริดใบผักหวานป่าเลยนะครับ ว่าเขามีวิธีการริดใบอย่างไรนะครับผมนี่ครับ เราจะมาทำการริดใบผักหวานป่ากันนะครับ นี่กิ่งไหนที่เล็กๆ เราก็เอาออกเลยครับ เราก็ไม่ต้องเอาไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ริดใบออกนี่ครับ นี่ ริดใบออกแล้ว ยอดไหนที่เป็น ปลายสุดเนี่ยเราก็เด็ดออกเลยครับนี่ อย่ารูดแบบนี้นะครับ ถ้าเรารูดแบบนี้นี่ ตาที่จะแตกกิ่งมาใหม่เนี่ยมันจะช้ำนะครับ เราต้องดึงเอาอย่างนี้นะครับ ทุกใบทุกใบเลยนะครับ นี่ครับ เราต้องนี่ครับ นี่แหละครับ การริดใบผักหวานป่า พอเราริดไปประมาณสัก2 อาทิตย์ เราก็ได้ ผักหวานป่ารับประทานแล้วครับ กิ่งในกิ่งเล็กเราก็เด็ดออกเราไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้ากิ่งเล็กไปยอดใหม่ที่แตกออกมามันก็จะยอดเล็กครับ นี่ครับ ใบนี้เราสามารถเอาไปทำชาได้นะครับ ชาผักหวานป่าครับ แต่ว่าพ่อพงไม่มีเวลานะครับ เราก็เลย ไม่ได้เอาไปทำชานะครับ เราจะ ทิ้งไปเลย เพราะว่า ทิ้งลงมาตรงพื้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นปุ๋ยครับ นี่นะครับ เราก็ริดใบออกอย่างนี้ครับ ไม่รูดนะครับ ไม่รูด ไม่ทำการรูดแบบนี้ บางคนมักง่ายรูดแบบนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะช้ำนะครับเนี่ยตรงตาที่มันจะแตกยอดมาใหม่เนี่ย ฉะนั้นเราจะไม่รูดนะครับ เราจะดึงออก เราจะริดเขาเรียกว่าริดนะครับ เนี่ยออกแบบนี้ครับ ถ้ารูดนี่ ตรงที่จะแตกยอดมาใหม่อ่ะมันช้ำครับ นี่ครับเราเอาใบออกให้หมด การริดใบนะครับ เราก็ ไม่จำเป็นเนี้ยต้องริดหมดทุกใบก็ได้ เราก็พิจารณาดูตามความเหมาะสมกันละกันนะครับ เพราะบางทฤษฎีนะครับ เวลาเขา ริดใบอ่ะเขาจะริดใบเว้นใบคือริดใบนี้นะครับ แล้วก็เว้นใบหนึ่งแล้วก็มาริดใบถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะเอาไว้เพื่อว่าให้ผักหวาน ได้มีการสังเคราะห์แสงสังเคราะห์อาหารบ้างนะครับ นี่ครับ พ่อพงษ์ได้ทำการริดใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เห็นเขียวๆอยู่นี่นะครับ คือพ่อพงษ์จะไม่ริดนะครับ เพราะว่ามันเป็นยอดใหม่ที่มันแตกออกมาปีนี้ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ อันนี้เราเอาไว้เป็นลำต้นหลักนะครับ ลำต้นหลักของ ปีต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการริดใบนะครับ ของผักหวานป่าเพื่อให้ ผักหวานป่าแตกยอดอ่อนๆให้เราได้รับประทานครับ